ยังไง ตา เออกรีดตาก็เป็นเด้อ
กรีดว่าเป็น
เออเต้นเต้นเออ
กรีดอยู่บักโดน
เต้นคือหญิงลีเบิ่ง
ท่าน
กำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไป
และใจเก็บ
รักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่ได้
โอ้ย หมิวหนีไกลๆหมิว
ยาน ไม่ไปเต้นถูกไหม
หัวใจ
มาเถอะคุณแต่งหน้าแต่งตาดิ
ใจคงเข้าใจ หากเธอโดนเสี้ยวก็มีมือดี กลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่
สวัสดีครับผมอินนะครับตอนนี้ยังไม่ว่างรับสายมีอะไรฝากข้อความไว้นะครับ
หาผู้ดีไปทาวอลเปเปอร์อยู่เฮียน พัดลม
ตัวเองยังไม่ตื่นอีกเหรอ
พากันถ่าย
เขาเอาการ์ดงานแต่งงานของเราอ่ะมาให้ตัวเองดูด้วยนะ อีก10 นาทีเขาจะถึงเกาะแล้ว มารับเขาด้วย รักตัวเองนะ
ฉันชื่อทราย ส่วนความรักของฉันชื่ออิด ฉันทำงานอยู่บนฝั่ง ส่วนอิดทำงานอยู่ที่เกาะ เราสองคนไม่ค่อยได้มีโอกาสได้เจอกันบ่อยนัก แต่อีกไม่นาน ฉันก็จะย้ายมาอยู่กับอิดที่เกาะนี้ เพราะเราสองคนกำลังจะแต่งงานกัน